เช้าวันหนึ่งณโรงเรียนอนุบาลซากุระ อาละจารย์นักเรียนทุกคนอ่าวันนี้นะคุณครูทั้งสองคนมีข่าวดีมาบอกละจ้า ใช่แล้วล่ะจ้า วันนี้พวกเราจะได้ไปเที่ยวงานวันเด็กกันนะเพราะว่า ออคุณครูเนี่ยคาดไว้แล้วแหละว่าเด็กๆทุกคนน่ะน่าจะต้องอยากไปเที่ยวงานวันเด็กวันนี้คุณครูก็เลยจะไม่สอนแล้วก็พาทุกคนไปเที่ยวงานวันเด็กกันนะจ๊ะ ว้าวจริงเหรอเนี่ยเราจะได้ไปเที่ยวงานวันเด็กกันอย่างนั้นเหรอ โอ้ดีสุดๆไปเลยนะฉันอยากไปเที่ยวงานวันเด็กปีนี้มากเลยอ่ะ เอ้ยฉันก็อยากไปเที่ยวมากเลยฉันได้ข่าวมานะว่าวันนี้ งานวันเด็กที่แถวๆบ้านเราอ่ะจะมีนักร้องชื่อดังที่กำลังดังมากๆเลยตอนนี้เขากำลังจะมาคอนเสิร์ตวันเด็กให้พวกเรา อ้าวจริงด้วยฉันก็ได้ยินมาแบบนั้นนะโอ้อยากไปจังเลยน้องว่าป่ะ ใช่ใช่ใช่อยากไปมากเลยนะ เออฉันก็อยากไปมากเลยอ่ะโอ้ยอยากอยากไปเต้นแล้วนะคุณครูครับไปเลยได้หรือเปล่าครับอยากไปมากเลยครับ ให้ใจเย็นสิพวกนายเดี๋ยวคุณครูเขาก็พาพวกเราไปเองแหละ เฮ้ยตื่นเต้นไม่ไหวแล้วอ่ะคุณครูคะรีบพาพวกเราไปแล้ว แน่นอนจ้ะนักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเราเนี่ยไปงานวันเด็กกันเดี๋ยวนี้เลย อุ้ยจริงเหรอคะเนี่ยดีมากเลยพวกเราไปกันเถอะ เย่เย่ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเข้าแถวตามแล้วก็ ตามตามตามลำดับไหลเลยนะตามความสูงจ้ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกัน นะ โอ้ต้องขึ้นรถด้วยเหรอคะเนี่ย ใช่จ้าเป็นงานวันเด็กที่มีคอนเสิร์ตเหมือนที่พวกเธอพูดกันนั่นแหละ อุ้ยได้ไปดูคอนเสิร์ตด้วยเย้ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึงงานวันเด็กกันแล้วนะ โอ้นี่คืองานวันเด็กเหรอคะเนี่ย สุดยอดเลย โอ้งานใหญ่มากเลยนะคะคุณครู ใช่แล้วจ้างานนี้ใหญ่มากเลยนะงานวันเด็กปีนี้เขาทุ่มทุนจัดกันสุดๆเลยแหละนะนักเรียนเอาล่ะทุกคนตอนนี้นะเรากำลังจะเข้าไปในงานอย่าลืมจูงมือกันจะได้ไม่หายนะคะ ได้เลยค่ะคุณครู มานี่นายเพื่อนบ้านนายจูงมือฉันเร็วอันทุกคนตามฉันมาเลย เดี๋ยวทุกคนต้องตามครูต่างหากเรา ไม่เป็นไรค่ะครูหนูเองหนูเองเออเหรอฉันด้วยสิ โอ้ยข้างหน้านี่มีรถอะไรด้วยอะพวกนี้คือรถอะไรอย่างนั้นเหรอคะคุณครู อ๋อพวกนี้เป็นรถขบวนนะจ้าสงสัยพวกเราจะมาไม่ทันขบวนพาเหรดนะ ว้าไม่เป็นไรค่ะถึงอย่างนั้นก็ดีมากเลยที่ได้มาเที่ยวที่นี่เอาละเข้าไปเลย โอ้ งานสุดยอดเลย ตรงนี้มีอะไรด้วยอ่ะ เอาละจ้ามาเลยจ้า ขนมนมเนยจ้าเด็กๆโอ้ตรงนี้เป็นที่ขายของขายของกินสินะ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้นี่คืออะไรเหรอคะเนี่ย ซุปข้าวโพดจ้ะซุปข้าวโพดโอ้ซุปข้าวโพดเองดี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 อ่าน่ากินจังเลยนะคะ โอ้มีของขายเยอะมากเลย เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ โอเด้งจ้าโอเด้งแวะชิมโอเด้งหน่อยไหมจ้าเด็กๆโอเด้งเหรอ ไม่เคยกินเลย โอเด้งเนี่ยเป็นขนมของคนญี่ปุ่นนะ โอ้โอ้สนใจค่ะขอขอกินขอกิน นี่ นั่งเร็วทุกคน อ้าวเด็กๆจะกินโอเด้งกันสินะได้เลยเดี๋ยวคุณครูจะนั่งคอยตรงนี้นะ เออว่าแต่พวกนายขึ้นไปโหนอะไรตรงนั้นน่ะลงมา โอ้ยสนุกจังเลยฮ่าฮ่าสนุกสนุกจังเลย ลงมาตรงนั้นมันโหนไม่ได้นะ โอ้ตรงนี้อะไรเหรอคะคุณครู ตรงนี้เป็นโซนทำอาหารโชว์จ้าเนี่ยเชฟกระทะเหล็ก master chef เบอร์หนึ่งโอ้คุณเชฟเบอร์หนึ่งคุณเชฟโอ้ทำอะไรเหรอคะ โอ้ฉันกำลังคั่วข้าวโพดอยู่นะจ๊ะป๊อปคอร์นน่ะฉันจะทำป๊อปคอร์นสนใจใช่ไหมเฮ้ยสนใจค่ะโอ้งั้นรอสักพักหนึ่งนะไปนั่งชมการแสดงสดก่อนสิเห็นว่าวงดนตรีนี้ดังมากเลยนะเด็กๆทุกคนต้องรู้จักแน่ๆเลยอุ้ยจริงเหรอคะอุ้ยครูไปดูคอนเสิร์ตกันแล้วนั่นไง ว้าวว้าวว้าวเอาเลยค่ะโห นี่คอนเสิร์ตจริงด้วย ตรงนี้มีของให้กินด้วยเหรอเนี่ย เออดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะจ๊ะเป็นคอนเสิร์ตที่มีของกินด้วย โอ้สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวนะวงนั้นมันคุ้นๆหรือเปล่าทุกคน ใช่เลยใช่เลยนั่นมันวงที่ร้องเพลงทรงอย่างแบดนี่นะ นี่พี่คะขอเพลงทรงอย่างแบดหน่อยค่ะ อ๋อดูเหมือนน้องๆหนูๆที่พี่รอคอยจะมากันแล้วงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเพลงที่ดังที่สุดในตอนนี้ของพวกพี่เลยครับ เพลงทรงอย่างแบด
Do in life instead
ว้าวว้าวว้าวสุดยอดสุดยอดมา
of everything you know that you could get.
แล้วทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยทุก คนอ้าวพบกันเย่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 
Don't let them guide your life towards regret.
ขออีก
I'll fight for what I love with every breath.
ค่ะพี่ ว้า ว
My past is filled with things I won't forget.
สุขสันต์วันเด็กนะ
I use them all to push me to my best.
ทุกค น วู
So treat the worst of times just like a test.
้
If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your